เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของขายเอง ชื่อเจ้าของเองเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ 59,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota Vios ปี 2003 รถใช้งานได้ปกติเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในสะอาด สีก็ยังพอได้ครับตามรูปนี่เลยนะครับ ภายในยังสวยเบาะแต่งคู่หน้าครับ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า สีสันยังเงาครับแม็กสวยๆครับรถไม่ได้ล้างนะครับถ้าล้างก็เงาวิ้งเลย สียังเงาวิ้งเลยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เอกสารชุดโอนครบนี่ครับสวยๆถูกๆเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย อย่างคันนี้ครับเป็นรถบ้านเจ้าของขายเองเลย บอดี้สวยๆตะเข็บซ้ายขวาไม่มีชน ห้องเครื่องก็ตามนี้ครับเดิมๆเพียงแค่ไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ